สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพากัน
มาพาน้องๆแดงอินโดมาไล่แดดตอนเช้านะ
มาไล่แดดกล้วยแดงอินโดนะคะ
นี่ สีจะได้สวยๆ
ดูว่าน้องๆแดง หลายต้นแล้วนะคะ ประมาณ4ต้นล็อตแรกแดง1ต้น เขียว1ต้น ล็อตที่2นี้แดง3เขียว1คนละแลบนะคะ ที่เราเอามานี่คนละแลบ ไล่แดดแต่ตอนเช้า
ค่ะ
ถึง 11 โมง นะคะ ถ้าแดดแรงเกินไปเราก็ถึงแค่ 10 โมงก็พอนะคะ เพราะว่า อายุเขา 2 เดือนนิดๆเนาะ <laughs> นะคะ ดูนี่ ลายกำลังมา ลายกำลังจะมา สวยนะคะ เนี่ย นั่นคือแลบแรก นี่ต้นนี้เป็นแลบที่2ต้นนี้ก็แลบ2นะคะ ที่เราใส่ตะกร้านี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ลมมันแรง ลมมันแรงแล้วมันทำให้น้องหัก กลัว ก็เลยใส่ตะกร้า ที่บ้านลมแรงมาก นี่เพิ่งเอามาไล่ได้ประมาณ ล็อตแรก ต้นแรกประมาณ2 อาทิตย์แล้ว แต่ว่าล็อตที่2นี่ก็ล็อตที่2นะคะ แต่ว่ามันไม่รู้ยังไงต้นมันเล็กกว่าเพื่อนเลย เนี่ยขอบแดง หลังใบแดง นะคะ เริ่มแดงแล้ว ล็อตที่2ที่เราเอามามี4ต้นนะคะ แดงแล้ว3ใบนี้รู้สึกว่าเราจะได้ฮาร์ปมาด้วย ล็อตที่2นี่เพิ่งเอามาไล่ประมาณ 4-5 วันเนาะ ก็ยังแดงไม่สดเหมือนต้นแรกเท่าไหร่ ดูลม ลมแรงมาก ดูความแรงของลม ถ้าเราไม่ใส่ตะกร้านี่หักแน่ๆ ถ้าจะตั้งไว้ในบ้าน ในบ้านก็ไม่มีแดด ต้องเอาออกมาหน้าบ้านนะคะ จะแรง เราจะมีต้นหนึ่งของเราที่เป็นเขียวอินโดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะ เนี่ย ต้นนี้เป็นเขียวอินโด เรา ตัวเขียวอินโดต้นนี้นะคะ เราจะมาลองวิธีเร่งหน่อกันนะคะ การเร่งหน่อของเรา ก็จะเป็นวิธีตัดต้นนะคะ ตัดต้น แล้วก็เอาเข็ม จิ้มตรงโคนต้นนะคะ จิ้มเหมือนทำเป็นตาหน่อ เพื่อจะเร่งหน่อ เรามาลองดูกันว่าอีก2อาทิตย์หน่อจะขึ้นไหม เพราะว่าต้นนี้ ได้2เดือนกับอีก18วัน 2เดือนเกือบ20วันอะ นี่ต้นนี้ก็ยังไม่แดงนะคะ ต้นนี้ก็ยังไม่แดง แต่ต้นนี้เป็นล็อตที่3ล็อตที่3ยังไม่ออกไล่แดดนะคะ เราจะลองดูว่าต้นนี้เราไม่ได้ใส่หินเป็นชั้น มันจะออกมาแดงหรือเขียว เพราะว่าทุกต้นที่เราทำที่เรา วิธีเร่งแดงของเราก็คือ เอาหินใส่เป็นชั้นๆนะคะ หรือใครจะผสมกับดินก็ได้นะคะ มันก็จะออกแดงเร็วนะคะ แต่ต้นที่เขียวนานๆ คือเราก็ลองผิดลองถูกก็ว่าได้นะคะ ว่าการที่เราไม่เอาหินใส่เป็นชั้นเนี่ย มันจะแดงไวเหมือนต้นอื่นไหม เพราะว่าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติ คือเลี้ยงแดด ไม่ได้เลี้ยงแบบแสงไฟนะคะ ของเราไม่ผ่าน แสงไฟสีม่วง ของเราใช้แดดอย่างเดียว เขียวอินโดต้นนี้เราก็ไม่ได้ใส่หินเป็นชั้น แค่โรยหินข้างหน้าแค่นั้นเองนะคะ อย่างต้นนี้ล็อตที่3แต่ว่าน้องล็อตที่3นี้อายุน้องยังไม่ถึงเดือนเนาะ ก็ยังเขียวอยู่ ยังไม่มีวี่แวว แดงอินโดที่ ถ้าเกือบ2เดือนน่ะ นั่นน่ะ น้องเขาจะเริ่มแดงแล้ว ต้นไหนแดงเขาก็จะเริ่มแดง แต่นี้เรามาตัดต้นเพื่อเร่งหน่อ ดูว่าหน่อเขาอะจะแดงไหมนะคะ ต้นที่เป็นเขียวอินโด เราดูว่าหน่อเขาจะแดงไหม แล้วเราพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งคือตรงโคนต้นเราเอาเข็มจิ้ม เราจิ้มสามที่นะคะ เราจิ้ม สามที่ รอดูว่าหน่อจะขึ้นมา3หน่อหรือเปล่านะ เนี่ยเขียวปีเลย เขียวแบบไม่มีลายมาเลยนะคะ การตัดต้นนี่ก็คืออย่างหนึ่งก็คือให้เขาออกยอดใหม่ด้วย แล้วก็เป็น วิธีเร่งหน่อไปในตัวนะคะ สำหรับเราจะทำได้ก็สำหรับ กล้วยที่มีอายุ2เดือนขึ้นไปนะคะ ถ้ายังไม่ถึง2เดือนก็เขายังอ่อนอยู่ก็ไม่สามารถเร่งหน่อได้ ต้อง2เดือนขึ้นไปเกือบ3เดือนนั่นแหละค่ะ ก็จะมีหน่อให้เรา เรามารอดูกันว่าต้นนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เราทิ่มไป3จุด ทิ่ม3จุดก็3ตาหน่อก็น่าจะได้3หน่อ แต่มันจะเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เราต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ เราเลี้ยงแบบบ้านๆ ใช้วิธีแบบบ้านๆ สมัยที่เราเป็นเด็กเราก็เคยเห็นพ่อเราทำนะคะ แต่เขาทำกับต้นกล้วยใหญ่ เป็นต้นกล้วยน้ำว้า เขาจะตัดยอด พอตัดยอดออกแล้วเขาก็จะเอาตะปูทิ่มนะคะ ลองดูกัน คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันค่ะ สวัสดี